ทำความสะอาดเสร็จหรือยัง ทำอะไรกันเนี่ย
พวกเรารวมตัวประท้วงครับ
ประท้วงอะไร งานมีไม่รู้จักทำ
ก็ประท้วงพี่แมวนั่นแหละครับพี่แมวเข้มงวดกับพวกเราเกินไปพวกเราอึดอัดพวกเราไม่ชอบใช่ไหม
ใช่พี่แมวออกไป
พี่แมวออกไปพี่แมวออกไป
คุณแมวออกไปช่วยแมวด้วยสิคะ
นางแมวออกไป
พี่แมวออกไป
ต้องเขาด้วยเหรอ
ไป
อย่า
ออกไปพี่แมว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 ออกไป
แมวกลัวแล้วแมวกลัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
กลัวแล้ว
นางแมวมันกลัวแล้วหยุดหยุด
แมวทำอะไรผิดเหรอคะถึงจะไล่แมวออกอะ
เอาตรงๆนะครับพี่แมวพวกเราเนี่ยอึดอัดมากเลยครับ ของบางอย่างที่อยากจะใช้เราเนี่ยบอกดีๆก็ได้นะครับ ไม่เห็นต้องกดดันแบบนี้เลย
ก็ที่แมวทำไปอ่ะแมวอยากให้งานมันออกมาดีนี่คะไม่อยากให้ออกมาเละเทะเหมือนตอนที่พี่ละคนอยู่อ่ะ
ถึงพี่สกลเขาจะไม่เอาไหนนะครับแต่พวกเราอยู่กับเขาก็สบายจากอยู่พี่แมวครับ เงียบ ฮึบฮึบฮึบเลยฮึบฮึบ
นี่แมวเป็นหัวหน้าที่แย่มากๆเลยเหรอคะ
แกไม่ได้แย่อะไรหรอก แกก็เป็นหัวหน้าที่ดี ร้านรวงสะอาดสะอ้านดีกว่าตอนที่ไอ้สกลมันอยู่ซะอีก แต่การที่จะเป็นหัวหน้าที่ดีน่ะมันจะต้องมีใจให้กับลูกน้องด้วย ต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ แต่แกน่ะเอะอะอะไรแกก็ใช้พระเดชดุด่าเฉดหัวตวาดลูกน้องขนาดเนี้ย ลูกน้องคนไหนเขาอยากจะทำงานให้แกล่ะ
ใช่นางแมว ที่แกทำอยู่มันตึงเกินไปลูกน้องก็เลยอึดอัดไงสวยกลนี่ก็หย่อนเกินไปลูกน้องทำอะไรผิดเนี่ยปล่อยเลยตามเลยไม่เคยว่าไม่เคยตักเตือนลูกน้องมาถึงไม่เคารพเอาไง
แมวไม่คิดเลยนะคะ ว่าการเป็นหัวหน้าคนอ่ะมันจะมีปัญหาเยอะขนาดนี้ ลูกโป่งคัตเตอร์ออโต้ แมวขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับพี่แมว คนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ครับ แต่ถ้ารู้ตัวว่าผิดแล้วปรับปรุงตัวเนี่ย ทุกคนก็พร้อมที่ให้อภัยนะครับพี่แมว
ออโต้เอ้ยที่พูดมาเนี่ยตั้งใจจะสอนนางแมวหรือสอนพ่อล่ะ
อืมนั่นน่ะสิลูก โอ้โหอยู่ดีผ่องมานี้ได้ไงคุณแม่ครับพูดจาอะไรเกรงใจลูกชายผมหน่อยดีครับเดี๋ยวเด็กไม่เคารพผมนะครับคุณแม่ทำงี้ได้ไงเนี่ยมันไม่ถูกมัน มันจะหุบได้ไงล่ะคุณแม่ ก็เนี่ยคุณแม่ ก็ผมพูดตลอด ว่าจะให้ อึบมากนี่นี่ลั่นลั่นลงตูดเลยคุณแม่ไม่ไหวแล้วท้องเสียเข้าน้ำก่อนโอ้ย
The One Enterprise
นี่พวกเรากำลังจะเข้าตลาดหุ้น
ธุรกิจบันเทิงของมหาชน
Content Creator ระดับแนวหน้าที่ผนึกกำลังรวมกัน
ครอบคลุมธุรกิจสื่อและความบันเทิงแบบครบวงจร
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเชิญคุณร่วมเดินทางไปกับเรา
ก้าวไปด้วยกันนะครับ
The One Enterprise จำกัดมหาชน พร้อมให้คุณมาร่วมเติบโตไปกับเรา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.